ครับผมนายพงศ์ศิริ เพ็งคั่ง อยู่ห้องสามแผนกไฟฟ้ากำลังครับ
สวัสดีครับผมนายวิษนุ คำมล สองทับสี่ แผนกไฟฟ้ากำลังครับ อ่า วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปีนเสาครับ
อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมเวลาปีนเสามีหมวกนิรภัยครับ แล้วก็ safety belt แล้วก็หลีกปีนเสาครับ
แล้วก็หยุดเลยก่อนปีนเสาเราต้องวัด safety belt รอบเสาให้ พอดีกับเรา การปีนจะมีสามรูปแบบนะครับ รูปแบบที่หนึ่ง ปีนแบบหน้าเฉียง เป็นรูปแบบที่นิยมใช้ เพราะว่า สะดวกสะดวกและง่าย เนี่ยครับ ส่วนแบบที่สองนะครับ เป็นแบบหน้าคู่ เป็นรูปแบบ ปีนที่ไม่ค่อยนิยม แต่ว่าใช้ปีนจริงได้ ครับ ส่วนแบบที่สามเป็นแบบหน้าตรง ใช้สำหรับกรณีที่รู มันตัน ตั้ม
นี่ก็นี่ก็จะเป็นวิธีการปีนเสาทั้งหมดนะครับพวกผมขอ จบการนำเสนอแค่นี้นะครับ